ก็เราจะมาต่อกันเลยนะครับผมสำหรับ Grammar บทที่ 11 นะครับผม part ที่ 2 ข้อที่ 2 นะครับ วันนี้ก็ขอเสนอ Grammar ที่ว่าด้วย verb นะครับผม อายา ออยา ทีดา นั่นเองครับผม มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าต้องนะครับผมก็คือต้องทำ verb ต้องทำ verb ตัวเนี้ย โอเค ก็หลักการผันก็คือ อาโยเหมือนอาโยอโยเลยนะครับผม อันนี้ผมไม่อธิบายเพิ่มเนาะก็คือ ก็ต้องอธิบายอยู่ดี <laughs> ถ้ามันเป็นverb นะครับผมที่ตัดดาทิ้งแล้ว สระ คำข้างหน้าดาที่ถูกตัดทิ้งครับผมเป็นสระโอหรือสระอาก็ ผันเป็นอายานะครับผมส่วนสระอื่นก็ผันเป็น อยานั่นเองครับผมแล้วค่อยเติมทรีดานะครับผมโอเคมันจะมีกฎสั้นๆอีกด้วยนะครับผมซึ่งกฎตัวนี้ก็คือทรีดาเนี่ยมันหมายความว่าต้อง มัน ผันมันเป็นคำกริยานะครับผมเวลามันเป็นคำกริยาปุ๊บ มันก็ต้องผันเหมือนกันทีนี้มันผันอะไรก็คือมันเป็นสระอีนะครับผมก็คือเป็นสระทั่วไปต้องผันเป็นรูปอโยนะครับผมทีเนี้ยพอเอามาบวกปุ๊บมันก็จะเป็นทริอโยใช่ไหมครับผมทีนี้มันมีกฎอยู่ว่าคำนี้จะผันเป็นคำนี้เลยก็จะเป็นทริโยนะครับผม โอเค เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ในตัวอย่างนะครับผมคุณ A เขาก็พูดนะครับว่า คาชี 농구 할까요 ก็คือเขาถามว่าอันนี้ด้วยกัน농구ก็คือบาสนะครับผม ฮันกายโยมันมาจากคำว่านุงกูฮาดานะครับผมหมายถึงเล่นบาสนั่นเองนะครับผมก็คือคุณ A เนี่ยเขาชวนคุณ B ว่าเล่นบาสด้วยกันไหม คุณ B นะครับเขาตอบว่ามิอันเฮโยมิอันเฮโยก็คือมันมาจากคำว่ามิอันฮาดานะครับผมยังไม่ลืมกันเนาะก็คือขอโทษนะอะไรประมาณนี้ขอโทษนะครับ คงบูเฮยาเทโย โอเค คงบูหมายถึงเรียนนะครับผมก็คือ จะต้องเรียนนั่นเองอันนี้มาจากคำว่าคงบูฮาดาใช่ไหมครับผม ผันใส่ตัว ฮาดา เหมือนกันกับคำ verb ทั่วไปฮาดาก็ ผันเป็นรูปนี้เลยแฮโย แฮยา เทโยผมจะเขียนซ้ำทำไมเนาะมันมีอยู่ก็ประมาณนี้ก็คือว่าคงบูฮาดานะครับผมเปลี่ยนเป็นคงบู แฮยาเทโยก็คือจะต้องเรียนหนังสือนั่นเองโอเคทีนี้เขาก็ตอบว่าชิฮอมีอิสโยก็คือมีสอบนั่นเองก็คือเขาจะต้องเรียนหนังสือเขาจะต้องแบบไปอ่านหนังสือ บททบทวนบทเรียนอะไรก็แล้วแต่เขาก็ขอโทษนะครับผมเขาขอโทษไปก่อนแล้วก็เขาบอกว่าจะต้องเรียนหนังสือเพราะว่ามีสอบนั่นเองนะครับผมมาดูตัวอย่างข้างล่างนะตัวอย่างข้างล่างนะครับผมประโยคแรก ซอนแซงนิม ซอนแซง โอเคซอนแซงนิม เป็นคำเรียกคุณหมอนะครับผม 내일도 ก็คือวันพรุ่งนี้ก็ อะไร 병원에 와야 돼요 มาจากคำว่า 오다 นะครับมาก็คือต้องมานั่นเองครับผมก็คือเขาถามว่าเขาถามคุณหมอคุณหมอครับ พรุ่งนี้ก็ ต้องมาโรงพยาบาลใช่ไหมครับทีนี้คุณหมอก็ตอบนะครับผมเนครับผม 내일도 오세요 ก็พรุ่งนี้ก็กรุณามานะครับผม ทีนี้ประโยคต่อมานะครับผม 집에 ก็คือที่บ้านนะครับผม 가서 ก็คือ 가 ก็คือไป แล้วก็นะครับผมไปบ้านแล้วก็อะไร อันนี้คืออะไรเอ่ย 청소 ก็คือทำความสะอาด 청소 해야 돼요 ก็คือต้องทำความสะอาดนั่นเองมันมาจากคำว่า 청소하다 นะครับผมหมายถึงทำความสะอาดอันนี้เขาบอกว่า อะไรนะไปบ้านแล้วก็ต้องทำความสะอาดนั่นเองนะครับผม ทีนี้ประโยคต่อมานะครับผม 저녁에 저녁에 ก็คือตอนเย็น เอเป็นคำช่วยชี้เวลานะครับผมก็คือในเวลาตอนเย็นทำไมเอ่ย 손님อะไร 손님이 อันนี้เป็นคำช่วย 손님 หมายถึงแขกนะครับผม 오세요 ก็คือว่าตอนเย็นอะ แขกจะมานั่นเอง โอเค ทีนี้ 밥 ประโยคสุดท้ายนะครับ 밥 ก็คือ ข้าว 먹고 กินข้าวแล้วก็อะไร 약을 먹어야 돼요 ก็คือ กินข้าวแล้วก็ต้องกินยานั่นเองครับผม โอเคสำหรับตัวอย่างผมไม่ใช่ตัวอย่าง สำหรับแบบฝึกหัดผมก็จะไม่ได้เฉลยนะครับผม เดี๋ยว ทุกคนไปหัดทำกันมาเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ใหม่เดี๋ยวผมพาเฉลยนะครับผมซุนนิมหมายถึงแขกนะครับเราเจอในตัวอย่างไปแล้วแล้วก็ แนนยอนหมายถึง ปีหน้านะครับผมแล้วก็ คำต่อมา คอลฮุลฮาดา คอลุลฮาดาก็คือแต่งงานนั่นเองครับผม เดี๋ยว EP นี้ก็ จบแค่นี้นะครับผมก็มีแค่หน้าเดียวเนาะ สำหรับ EP หน้าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นบทสนทนากันแล้วนะครับแล้วก็เป็นบทสนทนา part ที่2ของบทที่11ก็จะจบกันแล้วก็เจอกัน EP หน้าครับผม